โอเคครับ ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมนะครับ ที่เซิร์ฟ สามร้อยสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าเกือบครึ่งแล้ว แล้วก็สิ่งที่มันมีมาสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็คือนี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เอ่อ ไหนอะ นี่ครับ เป็นเสื้อของ ปู่บอม ซึ่งจริงๆมันเคยเข้ามาแล้วแหละ แต่อันนี้มันเป็น return นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะจัดนะ เสื้อปู่บอม เพราะว่าตั้งใจจะทำห้าดาวม่วง คือถามความคุ้มค่าเนี่ย ผมว่าปู่บอมเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะ กว่าคอใหม่ก็คือตัวเกเรียวกันชุบจะมาใช่ไหม คอปู่บอมก็จะอยู่ใน meta เอส เอส อาร์ ตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ โบลอส ด้วง กระบองเหล็ก คิง ใช่ไหม แล้วมีตัวอะไรอีก อ่ะ ก็หลายตัวอยู่นะ กว่าเกียโล เอ้ย กว่าอะไรนะ เกริวกันชุบจะมานะครับ ผมก็เลยทำไปแล้วตอนนี้ ห้า ดาว แล้วก็ เอ่อ ได้ฟาร์มเศษไว้แล้ว ตอนนี้ ห้า ดาวแล้วนะครับ อันนี้ก็ฟาร์ม หนึ่งร้อยหก เศษ เดี๋ยวกะว่าถ้าเกิดเปิดอาวุธก็อาจจะมีเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาแลกเลยนะ แล้วก็ไปเปิดอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ รอมานานนะ รอมานาน เพราะว่าตอนที่มันมาครั้งแรกอะไม่ทันได้จัดไว้นะ แต่มันพอมันมา return แล้ว return รอบนี้คืออาวุธมาด้วย เป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับ อ่ะ ขอดูก่อน คือคนอื่นเขาน่าจะทำไปหมดแล้วแหละ สำหรับปู่บอมนะ มีแต่ผมเพิ่งกลับมาทำนะครับ ก็เป็นหมุนๆนะ สีชมพูเป็นหมัดเหล็กวายุไซโคนนะครับ ก็โอเคนะ เปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ แปด รอบ เจ็ดสิบ ใบนะครับ ผมก็เตรียมไว้ เจ็ดสิบสอง ใบ ก็ไม่มีอะไรมาก เริ่มเปิดกันเลยครับ ดูสิ ไม่ได้ดูรางวัลไม่ได้อะไรเนี่ย เป็นหมวกมายากลเหรอ เฮ้ย อ๋อ มันได้โซปู่บอมด้วยนี่นา แล้วก็เป็นเศษชุดนะครับ ไปต่อครับ อ่า ได้เศษบอมด้วยนะ แต่ก็ ห้า ดาวแล้วไม่รู้จะเอามาทำอะไร อาจ อาจจะเอามาแลกเศษโซนะ แต่ซึ่งมันก็ได้เศษโซด้วย มันก็อาจจะครบก่อนนะครับ กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ครั้งนี้มอบกล่องโซวิจัยสีส้ม โอเค เปิดรัวๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลย เออ แต่มันไม่ได้ไอ้นี่เนาะ ไม่ได้แบบอุปกรณ์สีส้มอะ กล่องอุปกรณ์สีส้มอะ อืม จริงดะ แล้วก็ เอ้ย ได้อยู่นี่ อ๋อ มันได้แต่ดวงผมไม่ดีเอง ปาติโท ครั้งนี้มอบโบนัสชุดปู่บอม โอเค รอบสุดท้ายนะครับ ยืนยัน แปดรอบ เออ ดวงผมมันไม่ดีเองแหละ <laughs> โอเค รับของ รับโซนะครับ อ๋อ โอเค แล้วก็รับเสื้อมานะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการอัพเสื้อปู่บอม ตอนนี้เป็นห้า เอ่อ สี่ดาว ห้าดาวม่วงเนาะ นี่อันนี้ครับ อัพเสื้อปู่บอมสี่ดาว เอ้ยใช้สี่การ์ดดาวก็ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง คืออันนี้ก็คงไม่เท่าไหร่หรอก อันอันติมันเนี่ยก็คงไม่ได้เท่าไหร่หรอก เราเป็นหวังผลกับห้าดาวม่วงมากกว่านะครับ ที่มันจะทำให้ถึกขึ้น กดอัพมาเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ปลุกตื่นปลดล็อกแหละ เพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ต้องใช้อันนี้ ซึ่งอันนี้เราไม่มี เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรีออกจากตัว แปดละกัน คืนค่าต้องรี เราจะเอาเศษอันเนี้ย เออ อันนี้ต้องรีออกจากแปดละกัน สองร้อยเพชรจัดไปนะครับ จะพอหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าใช้เยอะเหลือเกิน แล้วโซ โซได้ร้อยสิบสอง โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวแลก เอานะครับ กลัวไม่พอจัง ว้าว ไม่พอ โอ้โห ไม่พอจริงด้วย เอา เอา ต้องรีมาอีก เอาจากตัวขออนุญาตเป็นหน้ากากหวานแล้วกัน <laughs> มันใช้เยอะจุง การจะทำห้า ห้าดาวม่วงตัวหนึ่งนี้คือใช้เยอะเวอร์นะครับ เออ เออ ผมได้เกนจิมาฮี ผมได้ไอตัวเกนจิมาแล้วนะ แล้วก็อัพเป็นห้าดาวแล้วนะ เนี่ย ตัวเนี้ย เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีตัวที่อยู่ในสถานะทนทานยืดหยุ่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าเกิดเราเล่นในคอปู่บอม แล้วมันเป็นสาย สายอะไรนะ สายเทคนิคด้วย ใช้คนที่ไม่มีแบบ ไม่มีพวกอัศวินขับเคลื่อนอะไรเงี้ย ก็ใช้แทนได้นะ เพิ่มโจมตีดีอยู่นะ เอามาต่อครับ ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ รีหน้ากากหวาน ขอ รีหน้ากากหวานนะครับ อยู่นี่ มันไม่พอ มันใช้เยอะ อ่ะ มาต่อครับ อ่ะ เกือบ เกือบอัพผิด อันนี้พอแน่นอน ดูทรงละ ห้า แล้วก็อันนี้เหลืออีกเก้าเศษใช่ไหม ใช่ไหมนะ เก้าเศษ แลกไปเลย เพราะว่าผมคง ทำหกดาวไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เก้า เก้าเศษ โซก็ใช้ยี่สิบเจ็ดเศษ โอ้โห โคตรเยอะ ป้าก็ให้ เพราะว่าขี้เกียจฟาร์มนะ ตอนนี้คือฟาร์มตัวเกลวินอยู่นะครับ เฮ้ย เกลวินไอ้นี้ได้เหรอ อ่ะ อัพไปก่อน อ่ะ เราจะมาอัพปูวอมห้าดาวม่วงขึ้นกันนะครับ ป้าก็ให้เพิ่ม โอ้โห เพิ่ม เจ็ดพัน โอเค เป็นห้าดาวม่วง เพิ่มอันนี้อีก พันสองร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับห้าดาวม่วง ก็คือ หลังจากเปิดสนามฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะรับว่องไว อย่างถาวร สูงสุด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ต้องหลีกเลี่ยงทั้งหมดที่สุด อ่า เออ นั่นแหละนะครับ เอฟเฟกต์นี้กับ เอฟเฟกต์ลด damage ที่ไม่ติดคี ก็คือมีผลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง การต่อสู้ ครั้งแรกลูกสนามเมื่อได้รับ damage พิฆาตจะคืนชีพ ก็คือมีไม่ย่อท้อ แล้วก็ฟื้น ฟื้นคืนชีพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือดเพิ่มมาครึ่งหนึ่ง ไม่ยอมตายแล้วก็เลือดเพิ่มมาครึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้อะไรเยอะหรอก เพราะว่า อันห้าดาวธรรมดาก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันถ้าเกิด คือก็ไม่ได้เพิ่มเยอะมากมายอะไรนะครับ แต่ เอาไว้ใช้นั่นแหละนะ พลังตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่ง กลายเป็นแบบตัวพลังเยอะอันดับที่สองเลยอะ จากรองจาก ยุงเฉยเลยนะครับ สำหรับปู่บอมนะครับ โอเค เออ เดี๋ยวผมลองไปหาตีดีกว่า เพราะว่าถือว่าได้ใช้แบบปู่บอมห้าดาวม่วงกับเกนจิด้วย มันจะเป็นยังไง ผมเอาตัวอัศวินขับเคลื่อนออกนะครับ เดี๋ยวหาคน เอาคุณเพชรกำแพงดีไหม หาคนที่ใส่แบบ คุณแล้วไง อ่ะ หรือว่าคุณดากอน เอ็กดี เอาคุณแล้วไงแล้วกัน เพราะว่าใส่น่าจะทีมเต็มของเขาแล้วนะครับ ลองเทสดูนะ อ่า ก็จะเปิดด้วยโซนิกผมก่อนนะครับ เล็งไปที่เกลวินเขา อ๋อ ไม่มีคอ ข้ามครับ เราไป test ในนั้นก็เล่นไปแล้วอ่ะ ในลานประลองก็เล่นไปแล้วนะครับ เรา test กับคุณ คุณอะไรดี คุณเสียโอ อ่ะ คุณเสียโอแล้วกันนี่ ก็จะเป็น โซนิกผมที่เปิดก่อนแน่นอนนะครับ ป้าบก็ให้ เป็นยังไง ยุงไล่ตี อ่า โลแตกอยู่ โลแตกอยู่ เกนจินี่ก็คือเอามายืนเฉยๆ แล้วลองขอดูสถานะหน่อยสิ อ๋อ มันก็จะขึ้นรูปดาบตรงนี้ใช่ไหมครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น อืม โอเค อ้าว ถึงไหนแล้วเนี่ย ป้าบก็ให้เรียบร้อย เหลือสองตัว ยุง ไป ปู่บอมห้าดาวม่วง นี่แน่ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ปู่บอมห้าดาวม่วง เอามายืนเท่ๆแค่นั้นแหละ มา เกนจิ เกนจิได้ออก เอ้ย จะได้ออกหรือเปล่า โดนรูนก่อนหรือเปล่า อ่ะ นี่ ช็อตเข้าไป เข้ามา เข้ามาช็อต เข้ามาช็อตหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ฉากนี้ก็โซนิกปิดฉากไปเรียบร้อยนะครับ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาอัปเดตกันนิดหน่อยว่า เออ ปู่บอมผมมันขึ้นห้าดาวม่วงแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคลิปอะไรดีๆนะครับ ก็จะมาเจอกันอีกในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบหรือมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.